ระวังระวัง
ส่งหน่อยนะ
ป้าป้า
ไป
โอ๊ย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 
<laughs> ไม่ชินละสิ อันนี้แหละครับที่บ้านผมนั่งสบายที่สุดแล้วครับ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้ออย่างที่ไอ้เปียกมันว่า
หยุดก่อนได้ไหม
ได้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 ย่อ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 
โอ๊ยโอ๊ยตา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 ย สวยจังเลยนะคะ บรรยากาศอย่างเงี้ย ถ้ามีคนร้องเพลงให้ฟังก็ดีสิ
<laughs> โอ้ย บรรยากาศอย่างเงี้ยนะครับมันต้องร้องลิเกครับมันถึงจะเข้ากัน ว่าแต่คุณฟ้าอยากฟังหรือเปล่าครับ
ค่ะ
โอ้ธรรมชาติยามนี้ ดูสดสีสุดสวย ยิ่งมีฟ้า มาด้วย ยิ่งสุดสวยกันทั้งสอง เปรียบความรัก ของเรา ก็เหมือนต้นข้าวคอยเคียว คอยคนมาโน้มต้นเกี่ยว เหมือนพี่โน้มเหนียว ใจน้อง พี่จะไม่เกี่ยวต้นข้าว จะเกี่ยวใจเจ้า มาครอง
เพิ่งรู้นะเนี่ยว่า ทำนองลิเกนี่ก็เพราะดีเหมือนกันน่ะ
<coughs> อันนี้ผมคิดว่า เป็นเพราะว่าคนร้องร้องดีมากกว่านะครับมันถึงฟังดูเพราะอะไรทำนองนั้น
แหมทำเป็นคุยใช่นะ
คุณฟ้าครับ คุณฟ้าอยากฟังลิเกต่อหรือเปล่าครับ
ถ้าคุณร้องอ่ะ ฉันก็จะฟังค่ะ
ผมรักคุณฟ้า ล้นเหลือ ยิ่งกว่าเสือรักป่า รักที่พระแสงรักฟ้า ยิ่งกว่าปลา รักน้อง รักยิ่งกว่ากล้วย รักเครือ รักยิ่งกว่าเรือ รักคลอง
นี่แกเลิกมานั่งหน้าเงาหน้างออย่างนี้สักทีได้ไหมแล้วก็ลงไปหาเขาไปปรับความเข้าใจกันซะมันจะได้หมดเรื่องสักทีไปสิไปรีบไป
ถ้าขืนหนูทำอย่างนั้นนะเขาจะได้คิดว่าหนูใจง่ายปะไรสิคะแม่
แหมนี่แม่ลุงผู้ชายเนี่ยนะรายไหนรายนั้นเขาชอบให้ผู้หญิงเอาอกเอาใจรู้ไหมแล้วเราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะก็ต้องยกให้เขาเป็นที่หนึ่งเสมอส่วนไอ้เรื่องเจ้าชู้เนี่ยนะก็ต้องทำใจซะเลยผู้ชายยังไงก็เป็นผู้ชายอยู่วันยังค่ำก็ต้องเจ้าชู้ไอ้พวกที่ไม่เจ้าชู้เลยสิน่ากลัวกว่าเป็นไหนๆและอีกอย่างแกก็ต้องทำใจเรื่องไอ้พวกผู้หญิงของเขาซะด้วยนะเขาก็เจาะแจ๊ไปตามประสานะไม่ได้คิดจริงจังอะไร ที่เขามาหาแกเนี่ยเขาก็อุตส่าห์มาแล้วนะให้เกียรติแกมากเลยคราวนี้เขาก็ต้องยกให้แกเป็นที่หนึ่งนั่นแหละอีพวกผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยมันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยแกได้ยินที่แม่พูดไหมฮะ
แต่ยังไงหนูก็ยังเคืองเขาไม่หายนี่คะแม่
อุ้ยตามใจแกเถอะย่าเล่นท่ามากนักนะเดี๋ยวเขาเกิดรำคาญขึ้นมาแกก็ต้องมานั่งร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่อีกหรอก หมั่นไส้
โธ่แม่ก็
ชอบตุ๊กตามากใช่ไหมจ้าแจ่มแจ๋ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ เอาไว้ลุงซื้อตุ๊กตาให้แจ่มแจ๋วเยอะๆหลายๆตัวเลยดีไหม
ดีค่ะ
แต่ว่าแจ่มแจ๋วเนี่ย ต้องตอบคำถามลุงให้ได้ก่อนนะ ถ้าแจ่มแจ๋วตอบได้แล้วก็ ลุงซื้อให้เป็น10ตัวเลยล่ะ
โอ้โห ตั้ง10 ตัวเลยใช่เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นคุณลุงถามแจ๋วมาได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแม่สวยสมกับที่เขาต้องรอคอยไหมคะ
สวยสิจ้าสวยสวยมากเลยล่ะลุงแม่
แม่คะเราถ้าเกิดว่าลุงลงไปเนี่ยลุงควรจะทำตัวยังไงคะแม่
<laughs> ก็ทำอย่างที่เคยทำนะสิลูก
ถ้างั้นลุงลงไปก่อนนะคะ
จ้า
แจ่มแจ๋ว แจ่มแจ๋วเป็นลูกใครจ๊ะ
แม่นาซากับแม่ตาลุงค่ะ
ต้องมีคนเดียวสิจ๊ะ แจ่มแจ๋วว่า ต้องมีแม่คนเดียวนะ
ไม่เอาค่ะจันเจ๋วอยากมีแม่สองคน
เอางี้แล้วกันนะ จำเจ้าอยู่ในท้องใครจ๊ะ ในท้องแบบนี้เนี่ยเข้าใจไหมอยู่ในท้องใคร
แม่ปลาลุงค่ะ
คุยอะไรกันอยู่ล่ะคะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว เข้าไปข้างในดีกว่าค่ะ
จ้ะ
มีอะไรคะ
เปล่าจ้ะไม่มีอะไร